เออ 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 สอนควาญใหม่นะคะวันนี้
ชบ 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 มือจับบน เดิน ชบ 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 เอิ้น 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 ชบ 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 เออ
เอาขนมให้น้อง ใส่มือให้น้อง ได้ใส่บาตร ขนม บ่แม่น ขนมในถุง เออ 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 เอาคานไปลูก เออ เออ นั่น เออ นั่น เออ นั่น เออ พี่ดาวถ้าใส่ปัจจัย เออ นั่น วันนี้เราจะพานะคะ เด็กๆ มาใส่บาตรนะคะ
จับหางออกไป เออ จับหางอย่างดี จับไป จับไป เออ จับไป อย่านอนแรง จับไป ไป บอกมันแม่ก็ได้ดอก เออ จับออก
ไปใส่สาย
เจ้ามือหางแม่นี่ จับไป เออ เออ จับหางไป เออ ขึ้นไปนอนหม่องในร่องน้ำ เออ จับไป เออ เก่ง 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 ไป มา เอาลง
มืดนะคะ มืดนะคะ
มา มาพี่
มืดนะ
เอาลง เอาลง
มืดนะจ๊ะ
ฝึกควาญใหม่นะ FC
วันนี้เรามาฝึกควาญใหม่นะ จับน้องจันเจ้าใส่บาตร
จับไปเตรียมของเตรียมเขา จับไปนั่นจับไปนี่
หลงเอ้ย เหล่าเอ้ย วันนี้นะคะ FC ได้สนับสนุน แรงสนับสนุนจากแม่แม่ FC นะคะ อาจจะขนมน้อย แต่ว่าเราก็ใส่เป็นปัจจัยด้วยนะคะ FC เดี๋ยวพี่ฟางจะทำให้อีกนะคะ สำหรับขนมนะคะ ขนมทำไม่ทันนะคะ ไม่พอส่งนะคะ
ทำมัน เอา เข้ากันอย่างละเลยละ อย่างคนใหญ่มันเบิดบุญจังขึ้นบ่ทัน ที่ออกมานี่มัน สูคนใหม่ไปสูคนใหญ่ เอา ครับ
เขานอนก็ยังเต้นได้เนาะจอ จอเอ้ยจอ
นั่น นั่น เดี๋ยวพี่ดาว เอา
เอาลงไปดิ
นิ่งนี่นะ
อ๋อพี่ดาวเป็นไงสดชื่นไหมอาบน้ำตอนเช้า สดชื่นไหมคะสดชื่นไหมจันเจ้าถามพี่ดาวสดชื่นไหม ดูท่านอนเหมือนพี่ดาวมากเลย
ไปขึ้นดาวลุกขึ้น ขึ้นใส่ง่วงใส่ง่วงใส่ปาก มา ลุก เอา
ล้างแข้งล้างขาก่อน
ลุก ลุกนี่ เอา เอา คุณไปอยู่คำคุณขึ้นไปอยู่ข้างล่าง ยืนอยู่ข้างพี่เลย ยืนข้างพี่ไหมไหม ฮะ ต้องไปข้างหน้า
ท่านไหนเอากระตาท่านไหนใส่ชุดเลย
เอาใช่ เอา นิ่ง เอา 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 หาดาว พยายามทำพยายามใส่ชุดดาวเจ็บหางจับหาง เจ็บ เจ็บ จับหางน้องไป น่าไปดูกันเลยนะ ขึ้น จับหางไว้ เห็นหางไป เฮ้เฮ้
ดาว
ครับ เอาจับมา จับ เดี๋ยวหางลงอีก เฮ้ เดี๋ยวไป จับไป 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 จับไป
เราจะใส่ชุดให้จอจอคนเดียวนะคะ วันนี้เพราะว่าฝึกจอจอให้ชินนะคะ
ใส่ชุดพี่ดาว
ใส่ชุดพี่ดาวไม่รู้ว่าจะใส่ได้หรือเปล่ารอลุ้นกันนะคะ FC โอ้ เอาดึงให้มันเสมอกันก่อนค่อยมัดนั่น มัดเสียกทั้งดากน้ำนั่นเสียกมันอุยุอายะเห็นบ่ โอ้ชุดพี่ดาวแต่ละชุดเนี่ยรู้สึกว่าจอจอจะใส่ได้หมดทุกชุดเลยนะ เอาผานาที่เหลาเทละอยางอันนี้ผาข้อผานา
โอ้พอดีเลยว่ะแต่ว่ามึงด้านหลัง เออ พอดีเลยใส่เลยสวยใส่มุมกล้องนี้เลย
ใส่ชุดพี่ดาวได้พอดีเลย มัดอ้อมหูสันตัว อ้อมหูอ้อมหูแหม เออมัดจังสั้น เอาแนวใหม่มาใส่เลย โอ้สวยมากชุดนี้สวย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  ชุดนี้สวยมากเลยเดี๋ยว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  ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเข้าไปดู ป๊าดอีหลาน้อยคืองามแท้ ขาใส่บ่ได้ดอกมันแบบซุปบ่ต้องใส่ มันแบบซุปเอามันบ่แม่นยืดแปะ มันซุปเอามันสิยาก เอาผู้มาใส่ทั้งเตียงนะผู้อยู่ทั้งเตียง โอ้หัดข้อน้องพูดแล้วว่าปื้มเบิ่งแน่มันย่านลงบ่
ค่อยแก้ไหม
โอ้เนาะเห็ดคือเนาะ <laughs> นั่นคือปากกันเปื้อน เอาย่านลงจักหน่อย เฮ็ดคือผ้ากันเปื้อนน้องนี่เว้ย
มันเป็นชายเดียวมันต้องเฮ็ดสองชายมันยังอยู่ตรงนั้น
เอากระตามากระตามา เอาพอแล้วเอาผู้บัดนี้ อ้าว ผู้ใส่แบบใด
เอา สวย
ชุดนี้น่ะบ่น่าเชื่อว่าจะใส่ได้พอดีน่ะพี่ดาวกำลังใส่วางไปงานมันเกิดผู้ใดนะเทื่อสุดท้ายนะ เออ งานมันเกิดผู้ใดวะเทื่อสุดท้ายวะ พี่ดาวยังใส่ได้อยู่เลย ไหนหันหน้ามาดูสิ จันเจ้าถือตะกร้า จันเจ้าถือตะกร้าลูก
ของดาว
ของดาวสองดาวใส่ซองปัจจัยน้ำน้อง
เก็บ
ถือดีๆให้น้องถือดีๆที่ยามเออ
เดี๋ยว จับหาง เก็บ เก็บ
เดี๋ยวได้ใส่อีกมื้อหน้า
พี่ดาวจับหางให้แล้วเออยัน
นางเป็นนางเอกหมอลำนะคะวันนี้ชุดแบบรู้สึกว่า ระยิบระยับมากเลยนะคะทุกคน
เก็บหางไป เก็บหางคอย เก็บไปคนจับหางอีกจับมาคอยคอย
พ่ออยู่นี่ก่อน พ่อมานี่หมุนมาพี่หมุนมาพี่เออ
จับไป
เออ มือจับหางกันไปค่ะ
เอาอ้อมมึงอ้อม
อ้อมมาอ้อมมาพี่อ้อมมาหาพี่พี่เออ กระตากระตาปล่อยปล่อยปล่อย เออ
เต้นเพื่อจะดึงแข่งกันมึงมาดิโตไปอยู่กับคุณนั่งเจ้าเต้นเป็นกับคุณ ฝึกกวนไหม เอาบอกเต้นมึงมาดิ เอา เต้นมึง
เตอะตึงตึงตึงเตอะตึงตึงเตอะตึงตึงตึงพี่ดาวอยู่ฟังพี่ เต้นเออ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 
เอาเต้นดี
เอาเต้นดีๆเต้นดีๆลูกเต้นดีๆเต้นดีๆเออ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 เอาหมุนงวงหมุนงวงหมุนงวงเอาหมุนงวงหมุนงวงหมุนงวงเร็วหมุนงวงหมุนงวงหมุนงวงแล้วคุณช่วยเร็วเร็วเร็ว
เต้นขึ้นไปดาวแล้ว เต้นที่เจ้าพ่อเต้นหนึ่ง
เออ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 
บอกวิธีการจับก่อนนะ บน นี่นี่มือจับนี่เช็ดไปเช็ดไปเออนี่เช็ดมือนี่เห็นหัวเช็ด
เออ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 สอนควาญใหม่นะคะวันนี้
ชบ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 มือจับบนเช็ด ชบชบชบเอิ้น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 เดี๋ยวมาชบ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 เออ เอาจับมือจับมือกันฝึกควาญใหม่แล้ว
วันนี้เราฝึกควาญใหม่นะ
เอา บนตั้งหลักดี
เอาเจิบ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 เฮ้อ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 อย่านอน
หันหน้ามาไม่ตั้งหลักไหม ชบเชิบไปเชิบไปเชิบ
เออเจิบเจิบเจิบดามดามเชอะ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  เออ เห็นพี่ดาวเต้นบ่นั่นเออเออเร็วเร็ว
เอิ้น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 ชบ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  บาลาการด้วย
เออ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  เออเออเออนั่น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  เออให้น้องน้ำได้แม่เออเออนั่นเออนั่นเออเออ เจอะจึงจึงจึงเจอะจึงจึงเออนั่นเออเออเจอะจึงจึงจึงเจอะจึงจึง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 เจอะจึงดึงดึงเจอะดึงดึงเจอะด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 ึงดึงดึงเจอะดึงดึงเออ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 นั่นละนั่นละนั่นละจำไว้อย่าลืมลูกเอาหมุนงวงหมุนงวงหมุนงวงเอาหมุนงวงหมุนงวงหมุนงวงจะหมุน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 เออหมุนหมุนหมุนเออเอาหมุนหมุนหมุนเอาหมุนหมุนหมุนเอาหมุนหมุน
อาจารย์การนิมนต์ครับเอิ้น เอา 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 เออบัดนี้จับจับขึ้นครับเย็บ
ชุดน้องกะไหล
เอา มา
แก้วติดกาแฟ
มามามา พี่มาพี่มาใส่บาตรพี่
เอาอีกหน่อย
เดี๋ยวพี่ดิ เออ ใช่หรอ ยังไม่ลุกไหมยังไปไกลคุณ
เออ
ไกลเออคุณยังตีกงไกลคือ เออ หมุนมาบัดนี้
หมุนมาหมุนมาใส่บาตรแล้ว สอนมาไหมค่ะอาจารย์มื้อนี้ อันขนมหลานเฮ็ดเองก็เลยได้ใส่บาตรเฮ็ดบ่ทัน เอาขนมให้น้องใส่มือให้น้องได้ใส่บาตร ขนมบ่แม่นขนมในถุง เออ เออ เออเอาข้านไปลูก เออเออนั่นเออนั่น เออนั่น เออพี่ดาวถ้าใส่ปัจจัย เออ นั่น ฝึกคนอีหลี บ่ได้ฝึกช้าง เอาลุกขึ้นไหม ลุกขึ้นไหมลูก ลุกขึ้น เจ้า เจ้า ลุกขึ้นลูก เออ ลุกขึ้น บอกลุกแหม บอกน้องลุก เออ บ่แม่นสูง ลุกขึ้น เออ เออ ถอย ถอยไหม เออ ถอย เออ นั่น เอาขนมในพี่เลินใส่อีก เออ บ่เอาขนมแม่เฒ่า
เอาใส่
ใส่องค์แรก องค์แรก เอา คานมาลูก คานมา เอาองค์แรกเด้อ เออ
ไปจะดึงแห้งหลาย
เออ เอาพี่ดาวมาบัดนี้
ลุก ลุกขึ้นนี่ ยืน ยืนนั่นละ ยืน เอา ยืนนั่นละ
สิได้หย่านมแล้ว
แนม แนม แนมพี่ ไปที่ไหน นรงค์ แนม เห็นบ่นี่ ครับ เออ ลง มาลง มา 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 ไป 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 ไป
เออ เอา นอนลง นอนลง เอา เอา พอเลิน เอา เอา
เก็บ เออ เก็บ มึงผ่านแล้วนี่ เอา เอา
พุ้น พระ เพิ่นให้พรจบ น้องจันเจ้ามีเสียงพร้อมกับพุ้น เออ เอาน้องในแม่น้อง เออ น่ะ จ้า อู้ เก่งเก่งลูก เก่งเก่งแล้ว เก่งแล้ว เก่งแล้ว เออ ลุกขึ้นลูกหลา ลุกขึ้น รถเพิ่นมา ลุกขึ้น เออ
กตา ลุก
ลุกว่ะลูก ลุกขึ้นว่ะ ลุก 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 เออ โอ้ย ตดแตก ตดแตน
น้ำไว้
เก็บ เก็บ
เก็บ เอากระตาวางไว้
เออ เก็บ เก็บ เก็บ
เก็บ
เก็บ
เออ ไอ้ยังขนาดเจ้า เก็บหาง จับหาง โอ้ย โอ้ย เก็บหาง เก็บ
มาลูกมา
เออ จะได้กิน จับหางลงไป ไป ไป เก็บ เก็บไป เออ เก็บ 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 จับหางลงไป เออ
เอาขนมไปส่งลีโอเด้อ เออ
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ วันนี้ก็ฝึกควาญใหม่นะ บน สูง สูง ครับ เสียง ครับผม
แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ